ชื่อรุ่งรัตน์นะคะ รุ่งรัตน์หานจันทร์เป็นนักจิตวิทยาคลินิกปฏิบัติการอยู่ที่ศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนเขตสี่นะคะ ก่อนอื่นก็คงขอขอบคุณทางสำนักงานยุติธรรมนะคะ ที่ให้เกียรติทางหน่วยงานของเราได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานเรานะคะ ก็หลายท่านก็คงอาจจะสงสัยส่วนมากจะไม่ค่อยประชาชนจะไม่ค่อยรู้จักในนามของศูนย์ฝึก ส่วนมากจะรู้จักในนามสถานพินิจถูกไหมคะเออไปไหนเป็นสถานพินิจไปไหนเป็นสถานพินิจนะคะ จริงๆแล้วในหน่วยงานของเราเนี่ยแยกกันนะคะ ระหว่างส่วนของศูนย์ฝึก กับส่วนของสถานพินิจแต่ว่าถ้าเกิดบางท่านเคยไปนะคะ ไม่ไม่ให้ยกมือดีกว่าเนาะเออบางท่านเคยไปติดต่อราชการก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ในรั้วเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือที่อยู่ในรั้วเดียวกันเราเป็นหน่วยงาน เอ่อที่อยู่ในกรมเดียวกันนะคะ แต่บทบาทในส่วนของหน้าที่เนี่ยก็จะไม่ได้คล้ายกันทีเดียว จะเป็นคนละหน่วย จะเป็นคนละส่วนนะคะ ก็ในส่วนของเอ่อของเราก็จะอยู่ในกรมพินิจนะคะ ซึ่งอยู่ในกรมเดียวกันกับของสถานพินิจนั่นแหละ กรมเอ่อ กรมกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะ กระทรวงยุติธรรม อยู่ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเหมือนกัน เหมือนกับสำนักงานยุติธรรมนะคะ แต่จะอาจจะคนละกรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็สำหรับชื่อเต็มของศูนย์ฝึกก็คือศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชน ศูนย์ฝึก และอบรมเด็กและเยาวชนเขตสี่จังหวัดขอนแก่นนะคะ หน้าที่หลักๆของเราก็คือ รับเยาวชนที่มีที่ศาลตัดสินแล้วอะค่ะ จากเขต จากทั้งหมด เก้า จังหวัดในเขตภาคอีสานเนาะ ก็แสดงว่าก็คือสถานพินิจเขาจะรับเด็กที่ยังไม่ได้ตัดสิน ศาลยังศาลสั่งมา แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินว่าจะต้องฝึกอบรมกี่ปี หรือภาษาชาวบ้านก็คือจำคุกเด็กนั่นแหละนะคะ แต่จะพูดในเชิงภาษาวิชาการหรือว่าเชิงที่ให้สิทธิเด็กก็คือเป็นในเรื่องของการฝึกอบรมนะคะ ไม่ได้เรียกเรียกว่าจำคุกเหมือนผู้ใหญ่นะคะ ในส่วนของเราก็จะรับมาจากเขตมาจาก เก้า จังหวัด ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือในในเขตขอนแก่นนี่แหละค่ะ เอ่อเด็กที่อยู่ในศูนย์ฝึกเนี่ยจะมีเด็กขอนแก่นเยอะ เยอะพอควรเยอะมากด้วยนะคะ เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เอ่อ มีขอนแก่นนะคะ แล้วก็มีมหาสารคามเนาะ มีกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดนะคะ สกล แล้วก็เลยบึงกาฬนะคะ ประมาณนี้นะ พอเอ่อศาลตัดสินปุ๊บเนี่ย เด็กก็จะเข้ามาสู่กระบวนการ ก็คือเข้ามาอยู่ในศูนย์ฝึก แล้วแต่ว่าหลากหลายว่าจะคดีอะไร แล้วแต่ว่าเขาจะตัดสินกี่ปี เอ่อ หน้าที่ของเราก็คือดูแลเรื่องปัจจัยสี่ของเด็กนั่นแหละค่ะ ให้ได้รับในเรื่องของอะไรบ้างล่ะ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างคะ เอ่อ มีอะไรบ้าง อ่าถูกแล้วนะคะ ขออนุญาตนั่งเนาะ ตอนแรกบอกว่าห้านาทีเนาะนิดนึงนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการให้ที่อยู่ถูกไหมคะ การให้ที่อยู่หลับนอนอ่าต้องดูแลให้เรียบร้อยนะคะ สะอาดไหม มีโรคภัยไหมอะไรเงี้ย ที่อยู่ต้องสะอาดเรียบร้อยนะคะ ถามว่าดูยังไงก็คือให้เด็กนั่นแหละค่ะ เขาได้รับผิดชอบในส่วนของเขาเอง เสื้อผ้านะคะ เรามีให้เนาะ เสื้อผ้าอะไรรองเท้าอะไรเรามีให้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดผู้ปกครองจะเอาไปให้เพิ่มได้ไหม ถามว่าให้เพิ่มได้นะคะ สบู่ยาสีฟันอะไรก็คือครบ อืม เราก็จะมีจัดแจงให้ปัจจัยพื้นฐานนะคะ อ่า อย่างที่สองก็คือเวลาที่ เยาวชนไม่สบาย เรามีการรักษา เราจะมีพยาบาลอยู่ในนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือการรักษา มีพยาบาลอยู่ในนั้นตรวจเบื้องต้นว่าเยาวชนเป็นอะไร ถ้าเกิด เป็นมากเป็นหนักเนี่ย เราก็จะมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ เราก็จะใช้สิทธิ์บัตรทองก็คือพอเด็กเข้ามาเราจะมีประกันสังคม เอ้ยไม่ใช่ประกันสังคม สิทธิ์บัตรทองตามที่เด็กควรจะได้รับนะคะ อันนี้ก็คือทางดูแลทางด้านทางกายเนาะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นการดูแลทางด้านจิตใจ ก็นักจิตนี่แหละค่ะเป็นคนดูแลเนาะ ก็จะดูแลร่วมกับเอ่อครูที่ปรึกษาเขาด้วยนะคะ เอ่อเด็กเข้ามาย่อมมีความเครียดถูกไหมคะ เออคงไม่มีเด็กคนไหนเออร่าเริงดีใจอะไรเงี้ย เอออันนั้นก็คงอยู่ได้สักพักเขาก็จะตอนมาแรกๆเนี่ยที่พบเด็กที่เข้ามาแรกๆก็จะเครียดกังวลคิดถึงบ้านนะคะ คราวนี้เนี่ยเข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นเอ่อนักจิตที่เข้ามาดูแลตรงนี้นะคะ เพื่อให้เด็กให้ให้คำปรึกษาเด็ก เนาะให้คำปรึกษาให้กำลังใจเด็กเนาะในเรื่องของการปรับตัวในการอยู่ที่นี่ การปรับตัว ว่าเขาจะต้องทำยังไงเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ให้กำลังใจอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม พอเด็กเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการจำแนกให้เด็กเข้าศึกษาตามหน่วยเรียนต่างๆ ถามว่าเรียนที่ไหนก็คือเรียนในนั้นล่ะค่ะ เราจะมีหน่วยวิชาชีพให้ ตั้งแต่ช่างไม้เกษตรหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ เพื่อให้เด็ก อืม เราจะมีลืมบอกไปเราจะมีกรรมการวิชาชีพต่างๆนะคะ เข้ามาประเมินเด็กเพื่อที่ว่าจะดูความถนัดของเขาว่าเขาควรที่จะได้เรียนในในหน่วยไหนตามความถนัดของเขาเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเด็กทุกคนจะมีครูประจำตัวของเขา ในนั้นเขาจะเรียกว่าครูที่ปรึกษาค่ะ เออครูที่ปรึกษาเนาะตอนนี้ครูที่ปรึกษาหนึ่งคนก็เอ่อมีเด็กในในความดูแลประมาณสามสิบกว่าคน เพราะว่าเด็กเราเยอะนะคะ ตอนนี้เกือบห้าร้อยละ เออเกือบห้าร้อยละค่อนข้างเยอะนะคะ อืม ก็เอ่อคราวนี้เนี่ยพอเด็กได้ได้หน่วยเรียนได้อะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเข้าตามหน่วยเรียนของเขาก็เรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตามปกตินั่นแหละค่ะ เออ ช่วงเช้าก็จะมีเคารพธงชาติอะไรตามปกติเนาะเข้ามามีเคารพธงชาติสวดมนต์อะไรเหมือนเหมือนโรงเรียนอ่ะเนาะพูดง่ายๆก็คือเหมือนโรงเรียนแต่ว่าเหมือนโรงเรียนแบบไปกินนอนอยู่ที่นั่นเลยเนาะเออ หลังจากที่เอ่อช่วงเช้ามีเข้าภูมิภาษาแล้วก็แยกย้ายเข้าหน่วยเรียนก็เรียนตามปกตินะเด็กคนไหนที่มีปัญหาเรื่องอารมณ์ มีปัญหาเรื่องการปรับตัวหรือว่าเครียดอะไรเงี้ยก็จะอาจจะนักจิตอาจจะเรียกมาบำบัด เบื้องต้นให้นะคะหรือว่ามาพูดคุยให้ถ้าเกิดเป็นหนักๆก็อาจจะส่งไปพบจิตแพทย์นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นโรคจิตนะแต่ถามว่ามีไหมเด็กที่มีอาการทางจิตมีนะคะอันนี้เราก็จะดูแลติดตามเป็นรายเคสไปเนาะอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของเด็กที่เขารับฝึกอบรม คราวนี้มาจะจะขอพูดในเรื่องของ จะขอพูดในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของเด็กเออเด็กเยอะๆขนาดเนี้ยทำไมถึงแบบเราเออเรามีการระบายยังไงถึงเวลาปล่อยเราปล่อยเลยไหมนะคะจริงๆแล้วเราก็จะคล้ายๆกับทางเรือนจำนะคะก็คือจะมีการลดเขาเรียกว่าลดวันฝึกอบรมเนาะตามวโรกาสต่างๆคล้ายไหม เออคล้ายไหมคะอ่า เออ ที่พยักหน้าแสดงว่าคล้ายอ่านะคะก็คือจะคล้ายกันเนาะจะมีการลดในวโรกาสลดเอ่อสมมุติว่า วันไหนบ้างล่ะเอ่อปีหนึ่งจะมีสี่ครั้งนะคะวันพระเทพวันพระชายแล้วก็เอ่อ พ่อหลวงนะคะแล้วก็วันแม่เออสี่ครั้งเนาะเออ เออเข้าใจเลยนะคะก็คือจะมีลดสี่ครั้งแต่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะได้ลดหมดเลยนะ จะเด็กจะต้องมีความประพฤติดีด้วยนะคะความประพฤติดีก็คือเด็กจะ เราจะมีเกรดให้เหมือนอยู่ในโรงเรียนไหม เออพยักหน้าเหมือนนะคะเราจะมีเกรดให้เราดูยังไงเกรด ก็เราจะมีทั้งหมดห้าห้าเกรดนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าได้เกรดสี่นี่คือดีสุดนะหรือว่าเกรดห้าดีสุดเหมือนโรงเรียน ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะที่นั่นก็คือเกรดหนึ่งอ่ะดีสุด เกรดหนึ่งก็คืออะไรเด็กที่มีพฤติกรรมดี นะคะ พฤติกรรมดีไม่เชื่อฟังเออเชื่อฟังครูนะคะเชื่อฟังครูไม่เอ่อก่อความไม่สงบอะไรอย่างเงี้ย เออก็คือประพฤติดีนั่นแหละค่ะเออไม่ทำผิดกฎระเบียบของศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีการประเมินให้เป็นเอ่อสองเดือนประมาณเดือนสองเดือนครั้งอันนี้ก็จะช่วงของการประเมินเนี่ยมันจะเข้าเป็นกลุ่มปิดอันนี้จะขออนุญาตไม่พูดเนาะอืมเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเขาตัดสินมามาสมมุติว่าตัดสินมานานก็อาจจะ เอ่อสองเดือนสามเดือนครั้งประเมินทีกับส่วนมากแล้วก็อาจจะเดือนหนึ่งประเมินทีอะค่ะมันมันแล้วแต่ช่วงด้วยอ่ะพอเด็กได้อยู่เกรดหนึ่งแล้วเนี่ยสิทธิ์ของเขาคืออะไรบ้างสิทธิ์ของเขาก็คือการได้ลาเยี่ยมบ้าน ได้ลาเยี่ยมบ้านนะคะเกือบถามว่าทุกเดือนไหมก็เกือบจะทุกเดือนนะคะอืม ได้ลาทุกบ้านเยี่ยมบ้านเกือบจะทุกเดือนแต่ว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะได้ลาลาเยอะหน่อยอย่างช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ลาปกติให้ลาลาเดือนละเจ็ดวันแต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดช่วงเทศกาลอาจจะลาเอ่อเป็นเกือบครึ่งเดือนนะคะ